เอ๊ะทำไมปลดล็อกไม่ได้นะ คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ครับ ทุกคนครับโทรศัพท์ของผมถูกล็อกไปซะแล้วฮะทำไมสแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะ
พี่ครับอันนั้นโทรศัพท์ผมของพี่อยู่นี่
เอ้าเหมือนกันเลยแม่นึกว่าของผมเองนะครับเขินเลยนะฮะ ถึงว่าทำไมปลดล็อกไม่ได้สักทีแต่ว่าเอ๊ะทุกคนเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับว่าลายนิ้วมือจากคนทั่วโลกเนี่ยจะมีทางเหมือนกันหรือซ้ำกันบ้างหรือเปล่าและลายนิ้วมือเนี่ยเกิดมาจากอะไรกันเดี๋ยวเราไปไขข้อสงสัยกันครับถ้าคุณผู้ชมลองสังเกตลายนิ้วมือของเราดีๆแล้วนะครับจะพบว่าลายนิ้วมือของเรานั้นเป็นเส้นนูนๆขดอยู่บนผิวหนังของเราเต็มไปหมดเลยถ้าพูดถึงประโยชน์ของมันแล้วนอกจากจะช่วยในการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ได้มันยังช่วยให้นิ้วมือของเราเนี่ยหนาและมีความยืดหยุ่นเพื่อป้องกันการบาดเจ็บได้อีกด้วย ปกติแล้วร่างกายของเราจะสร้างเส้นลายนิ้วมือด้วยการควบคุมของหน่วยพันธุกรรมหรือยีนบนโครโมโซมถึง7ตำแหน่ง จากการศึกษาครับพบว่าลายนิ้วมือเนี่ยถูกสร้างขึ้นประมาณสัปดาห์ที่ 10 ถึง 11 หลังจากที่ไข่ผสมกับสเปิร์มเกิดขึ้นเป็นลายนิ้วมือปฐมภูมิครับต่อมาก็จะมีต่อมเหงื่อเกิดขึ้นตามแนวลายเส้นปฐมภูมิบนกลางฝ่ามือเนี่ยนะฮะก่อนจะเกิดเป็นลายเส้นทุติยภูมิแล้วเจริญต่อเนื่องมาจนถึงประมาณสัปดาห์ที่ 24 ถึง 25 ระหว่างอยู่ในครรภ์ ทั้งนี้ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเกิดลายนิ้วมืออีกด้วยเช่นความเครียดของมารดาในช่วงตั้งครรภ์หรือการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนระหว่างตั้งครรภ์ก็มีส่วนให้ลักษณะลายนิ้วมือของคนเราเนี่ยแตกต่างกันออกไปอีกด้วยครับด้วยรหัสพันธุกรรมที่ซับซ้อนนี้นะครับจึงทำให้แต่ละคนเนี่ยมีลายนิ้วมือที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแม้แต่ฝาแฝดที่เกิดออกจากไข่ใบเดียวกันเองก็ยังมีลายนิ้วมือที่ไม่เหมือนกันซึ่งลายนิ้วมือของคนนั้นก็จะชัดขึ้นตามวัยที่เจริญเติบโตนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าผิวหนังของเราอาจจะลอกหรือเกิดบาดแผลเมื่อหายเป็นปกติแล้วลายนิ้วมือก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ จริงๆแล้วเนี่ยลายนิ้วมือของเราก็มีหลายแบบแบบพับหวายแบบก้นหอยแบบโค้งและแบบผสม คุณผู้ชมครับลองดูลายนิ้วมือของตัวเองว่าเป็นแบบไหนลองสังเกตกันดูนะครับ และเพื่อนๆสามารถอัปเดตข่าวสารทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ในครั้งหน้าผมจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดนะครับกับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้ผมปอนภควัตต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ